สวัสดีครับ ครัวบ่าวชานบ้านเมืองเตยครับ มื้อนี้ยังกินเสียบ
แกงเขียวหวาน
โอ้แกงเขียวหวานอาหารไทยโอ้เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
นี่เบิ่งสูตรอยู่มื้อนี้
โอ้ยเปิดโทรศัพท์สิเลยตัวนี้ โอ้ของแท้ อืม
อาหารไทยบ่ค่อยถนัด
อืม ครับถนัดอาหารหยังถนัดอ่ะ
อาหารอีสาน
อีสาน อันปลาแดกบองจังซี่บ่
บ่เหลียวมาสู้เลย
เสียบตรงมากินปลาแดกนะครับพี่น้องโอ้ พวกนี้ยังเกิดอยู่อีสานมากินปลาแดก
บ่กินตอนบ่กินตอน ไอเดียมันกินอยู่มันบ่กินตอน
มันกำลังเบิ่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 ง
เห็นตอนมันสั่งไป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 
เบิ่งหอดในโทรศัพท์อู้
เอาดีๆ
ไว้มาทางนี้ ลูกมือจ่อยมือเนี่ย ลูกมือจ่อยบ่อยู่อยู่ทางล่าง
ได้ไปแข่งอยู่นี่
เฮ็ด
บ่ใส่ บักเขือน้อยคือปอ
อ่ามะเขือใส่มะเขือด้วยครับมื้อนี้วัตถุดิบไก่บ่
คือบ่ใส่ไปทีนี้
ไก่ นี่ครับผัดไก่ใส่พริกแกง ผัดไก่ใส่พริกแกง ก่อน
พริกแกงหน่อยโพดไก่หลายโพด
วันแรกก็ กะทิขัวใส่พริกแกงก่อนนะครับ ตามเสียบเพิ่นเบิ่งสูตรมาแล้วว่า
แม่นถามเขาอยู่ว่าพริกแกงแกงเขียวหวานเนี่ย
เบิดแล้วบ่กะทิอ่ะ
ฮะ ยังเกาะ
เบิดแล้วบ่กะทิ
ยัง
เนี่ย
ฮะ
ถามถามเขาอยู่บอกว่าพริกแกงใช่ยัง
เอามันก็เป็นป้ายอยู่ทึ่งๆเลย
พริกแกงเขียวหวานเขาจะบอกเขียนบอกอยู่
เขียนบอกอยู่
อืม
เขาบ่เกี่ยวคือเจ้า
นี่ครับ
เออมันก็บ่เกี่ยวกันวะ
เสียบกำลังผัด
เนี่ย
คือบ่ละเสียบเอามันแซ่บๆเด้อเบิ่งสูตรมาเนาะ โอ้
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ยังเฮ็ดบ่เป็นก็ คือเก่าแล้วครับอาจารย์ยู่ อาจารย์ยู่สอนได้เบิด หาเบิ่งลวดพี่น้อง
คนเบิ่งสองล้านว่าซั่น
อืม คนเบิ่งสองหลังคนติดตามหลังกลัว
โอ้หอมเลยเว้ย ผัดซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่เสียบเพิ่มน้ำบ่นะ เอ้าเขาคือเพิ่มน้ำแล้วทั้งนั้น
เขาเพิ่มน้ำแล้ว
โอ้เสียบว่าท่านว่าท่านนั่น อาจารย์แล้วอาจารย์ไปก่อนแล้ว อืม
โอ้ยก็เฮ็ดไปดูมันก็บ่มีหยังดอกเขาแค่เทน้ำใส่ซื่อๆมันสิมาย้อนเบิ่งเฮ็ดหยัง
นี่วิธีครับ อืมเอากะทิลงอีก
อ๋อกะทิลง
กะทิลงมันเบิดรวดเด้อจังซั่นเนี่ยกะทิน้ำลงบัดนี้เสียบ
เออ
นี่มันอยากได้แกงเขียวหวาน เฮ็ดจังใดก็ได้ ว่าแต่ให้กะทิอยู่ในหม้อกับไก่ กับพริกแกง
นี่มันหล่นดิ
เออ คันเฮ็ดออกนอกหม้อแสดงว่าบ่แม่นแกง
เนี่ยพี่แก
ขัวนี่ นะ
เอาเอาน้ำใส่เสียบ โอ้
เออกิน
หอมเด้อหอมหอมหอม
กิน กินมาแล้วกิน
หอมเป็นตาแซ่บอยู่ดอกคือ
หลายน้ำนะ
เฮ้ยใส่หน่อยใส่อีกจังหน่อยเป็นหยังมันสิบ่ได้สดเด้อ
แกงเขียวหวานเขาเน้นน้ำด้วยหมูเบียบ
เอา เอาบัดนี้
มะเขือนี่เมื่อใดที่ได้ใส่นี่
คนแล้ว
อืม
บอกว่ามันเอามาล้างว่ามันติอยู่ใส่บักล้างอะไรนี่
ล่างแล้วบ่เกลือล่างบ่
เฮ็ดเองซะ ตัก ใส่เกลือใส่เกลือ อ่ะ
ยังอ่ะ
ใส่เกลือ
ใส่ยังอ่ะ
มันจังอันนี้มันจังบ่ดำ
บ่ ฝานใส่กัดฝานใส่น้ำพี่นะมันยังบ่ดำอันนี้ล่างมันบ่เป็นหยังบ่ต้องใส่เกลือเสียบตวงเอ้ย เอาเอื้อนตอนฝานฝานถิ่มลงน้ำแช่เกลือเสียบตวง โอ้ย
ล้างนอกนี่บ่ได้ล้างให้
อืม เสียบตวงนี่
เอาถุงออกมาด้วย
ทุกอย่าง
อยากได้ส่งไปเรียนเสียบใหม่อยู่ดอก
เบอร์เบอร์เบอร์
อันเอาหม้ออันนั้นตัวมาใส่หม้อไปใส่ละหม้อหุงข้าวไหม
มองของเขาอยู่ใส่บัดนี้
หม้อหุงข้าวไปใส่
ล้างตัวหัวลงไปเหมือนโดน
อยู่ข้างล่างบ่แม่นบ่
บ่บ่บ่ได้เอาลงไปดิ
ลงไปใส่ซะเอาอยู่ใส่น่ะ อืม
เอาตัวนี้ใส่ก็ได้เนี่ย นี่
ฝานใส่
เออใส่ตัวนี้เอา
น้ำมันมีน้ำ
มันก็บ่มีน้ำแล้วเนาะ เรียบตัวเอ้ย ปิดฝาไปไหมเสียบ
ปิดฝาก่อน
เออ
หามเดือดจะเข้า
หามันเดือดก่อนอวยมาทั้งมะเขือเขากำลังล้างนะพี่น้อง
นี่มันก็เดือดอะไร การหลุดแม่
มะเขือ กำลังล้างใส่มะเขือมือนี้ จับใส่ โหระพาเหมือนเดิม ไม่มันสิบ่หล่นบ่สิ
บ่ลดหรอก
หาอันนั้นน่ะบ่ใส่ในหม้อหุงข้าวไปใส่มีอยู่แล้ว อยู่ข้างล่างบ่คือจั่งใดบ่ได้เอาลงไปแม่นบ่ นี่ครับ
เมื่อคืนกินข้าวเหนียว
ใส่ในหม้อหุงข้าวเด้ใจ ใส่ในหม้อหุงข้าวเห็นบ่
น้องเขาอยู่แต่
เอาวิซันใส่ในหม้อหุงข้าวไปใส่
ฮะ
นี่เอามาซอยหั่นมะเขือไหม
คนเดียวอยู่ข้างล่างคนเดียวข้าเขา ไปอ่างเขาไปล่าง
ค่าค่าข้าวบ่
อันนี้เอาตัวนี้ใส่ก็ได้เนี่ยพออยู่ดอก
เอาใจเขียง เขียงกับมีดเอาเขียงกับมีดมา อืม อ่าครับพี่น้อง อ่าสักครู่ ใครทำอะไรน้ำอ่ะไม่ให้เอา
เอาคือตากไว้
อืม นี่คือใจ ใส่มะเขือ
ตากอีหยังไว้
นั่น
เอาล่างมากกับตากเพื่อ มันแนวไหนนี่ ฮะ
สี่
หั่นซีก็ได้
เอา
สี่
เออหั่นซีเออ แซ่บๆ
โอ้ยมอย
ใหม่เลยรถดีมัน
ซื้อมาอีกบ่เสียบรสดี
เขาเปียกแล้วนี่ก็เอาไปทิ้งดิเฮ้ย
อ๋อรสดีเบิด
ขายดีขายดีของดี
ซื้อใหม่
อีหยังเอาไปทิ้ง
เคาะเคาะจนโลเบิดบ่ว่านเนี่ย
นี่น้ำ แข็งเฮีย
น้ำแข็งเฮีย
เออน้ำแข็งเฮียปุ๊บมันก็ย่างนี้เออ เฮียไต่บอลมึง
อ้าว
แล้วแล้วแล้วไงเนี่ย
ถึงนวดบุกกูกูขาเลยเนี่ย
แล้วแล้วแล้วไง
อืม
เป็นว่าใจ
นี่
แต่ตรงคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าหลัง
โอ้ ได้ใส่สมน้ำตาลสมใจดาบโต้งแล้ว
ฮะ ในนี่แหละที่
ดาบโต้ง อืม
ใจอันนี้ไหม
ใส่น้ำตาลเนี่ย
เนี่ย
ใจเปลี่ยนโปรไฟล์ไหมมึง
อ๋อ มือขึ้น
อยู่มาไหนแล้วอยากได้อยากได้เมียแล้วอยู่มาไหนแล้ว
คือแล้วบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเฟซประมาณ
ปรุงก้อนบ่คือปรุงก้อนแล้วเนาะใส่ค่อยใส่บักเขือ
แม่น
มันจังบ่เละ เอาปรุงเสียบ
อืมหอม
แกงเขียวหวานบ่
มันสุกแล้วบ่ อืม
สูตรไหนนี่สูตรสูตรยูทูบบ่
อืม
สูตร YouTube เสียบตวงไปเบิ่งใน YouTube เรียบร้อย
เอาบักเขือสุกๆเด้อ กินยากเด้
โอ้ปาดปาดปาด
ได้ยินบ่อ้ายบอกกันเสียบตวง โอ้มือบังมือบัง โอ้มือเข้ากล้อง
อืม
บักเขือมันสุกๆเนี่ยไปเปื่อยๆเด้อ
เกลือหน่อย
อืม เกลือเล็กน้อย เกลือเล็กน้อย ผงนัว
บ่พอใจบ่
อ่านอย่างที่แหละบ่
ผงนัวลงครับพี่น้อง
ว่า รู้เลยมึงกี่เบานี่
ยังไม่ได้บอกเลย
ก็กูรู้ไง
ยังรู้ว่ายัง
อย่าพากันเว้าหน้าเสียงเขากล้องว่าเข้าใจเอาอย่างนี้ถ่ายทำอยู่นี่
อย่าเว้าที่อะไรจะฟ้องฮะ
รายการยังก่อนทั้งกินทั้งให้วะทั้งสิวะ
อืมทั้งกินทั้งหายกับเสียบตุ่งกับเสียบจ่อย
กินไปจมไป
กินไปบนไป
ปลาสอนเชิง
เฮ็ดไปให้กันไป <laughs> รายการห้อง
สีสันเด้
อืม
สีสันจังไดก็มีสีเลือด
เนี่ยพี่น้องตามปกติแหละคู่นี้ นี่น้ำตาลเสียบตุ่ง
ใจนะ
ของมักเสียบตุ่งกับน้ำตาล ข้าใจอยากเอาห้วยเขาตักกินตักกินได้เพิ่น
บ้ายเขาจำโหลด
อืม
ซอสจังไหน
นี่ก็ตีลังกาลงบันไดกูเบิ่งส่งนี่จักมือ ไปใช้อีกนะนี่ไปใช้อีก แดกได้น้ำ
เอา
เป็นจังได๋เสียบพอได้ซิมหรือบ่สิได้ซิมได้นี่
น้ำเบียร์ว่าหันกะกิน
คนคน
ว่าหันกะกินมาน้ำ
แม่มันมักวนคนได้เดี๋ยวนี้มันบ่หยังได้เดี๋ยวนี้
บ่นจ่อยบ่
อืมครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆอือ
อยากถือกำปั้น
เป็นตาแซ่บแล้วบัดนี้
ตะกี้มันอยู่ห้องมันก็บ่เห็นมันยางอ่ะนะ
จังมือคืออันคือจังมือว่านติ
อืมมีคนมาปุ๊บนี่ยางโลด
มาแหละ มันเป็น
บ่
อ่า
มาโอ้
มีคนก็บ่ยาง
ซิมเด้อพี่น้องเลย
มันเป็นสเต็ป
โอ้ยเอานี่ใส่ดำเดี๋ยวก็เลยว่า
ขาด
จังไดวะ
ขาดความแซ่บ
ขาดความอร่อยบ่วะ
ขาดหยังบอกมา
เดี๋ยวที่บอกเลย
เนี่ย
เพิ่มนัวอีกนิดหน่อยมันไม่นัวเลยอ่ะ
ของผมบ่
หืม
บ่
อีกนัวอีกหน่อยนึง
แต่มีเสียงแล้วค่อยหยอด
ผงนัวบ่
มันไม่ค่อยนัวมันออกจางๆอยู่นิดหน่อย
แบบนี้แน่จังน้ำมันใส่จริง
นั่นแหละ
แต่ความหวานได้หรอบ่ความหวาน
เอา
แล้ว
ตามังกรบินดิ น้ำมันเครื่อง
อ้าวว่าให้แม่ต้องควรบินดีกว่า
ไปใส่ละเสียไปใส่เลย นะ
เนี่ย
ก็กันนั้นว่ามาขายน้ำมันเครื่องอะไร นี่มังกรบินเลย ขายน้ำมันเงินมันเครื่องเทือนเลย ต้มนี่เหนียวตึ๊ดที่เขาว่าดิ
ใช้เบิ่งหมด
โอ้โอ้โอ้นั่นละโอ้ย เดี๋ยวเนี่ย
อืม
เข้าท่าเลยเนาะบัด
ได้การแล้ว
ใส่
แซ่บแล้ว แซ่บเลยล่ะ อืม ใส่เบิดแล้วบ่ ผู้ซอยผู้ซอยเสียบ
เดี๋ยวและบ่
ยังยังยังอีกหลาย พูดอ่ะ ยังอีกหลายหน่วยอยู่พูดอ่ะอืมใกล้แล้วล่ะใกล้แล้ว
ยังเลย
หมอไฟลงก็ได้เสียบ
ไปเรื่อยๆนะเปื่อย
เมนูง่ายๆครับพี่น้องแกงเขียวหวานเฮ็ดง่ายๆเบิ่งเอาใน YouTube <laughs> เฮ็ดหยังบ่เป็นก็หาเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยเอาเข้ากับน้ำ
เมนูง่ายๆแต่ก็บ่แม่น
นี่บอกเบิด
ง่ายๆสำหรับมื้ออั่น
เสียบตรงมือใหม่เลยเสียบตรง
มือขาดเลย
เทื่อแรกบ่ ฮะเทื่อแรก
ก็บ่ว่าเทื่อแรกก็เคยเฮ็ดอยู่แต่บ่ได้เฮ็ดแบบมันยุ่งยากแหมไปซื้อผงกันมันมาโลด
แกง อืม ผงโลโบนบ่ โอ้ผงสำเร็จ
<laughs> สำเร็จรูป ก็ไปซื้อผัก
มันก็บ่ต่างจากผงสำเร็จได้แค่มันปรุงซื่อ แค่ใส่กะทิกับปรุงซื่อ
ผงสำเร็จมันก็ปรุงมาแหละเนาะปรุงเขาก็กันมันเป็นผง
เอาไปตากแห้ง
ตาเคียมกับตา มันบ่มันเกลือ
อ๋อผงโลโบอันคันแกงเขียวหวานมันเป็นเอเล่เลยเด้ เป็นน้ำ
เป็นน้ำบ่
คือซอสคือหยังนี่เด้
อืม คือซอสพริกเป็นจั่งซั้น
คัน คันพวกลาบจังซี่มันยังเป็นผง ผงลาบผงหยังจังซี่เออเขาเอิ้นผง
ไม่หรอบ่
อืม ไม่พอใจ
เหลือ
มึงเกี่ยวยังไงอีกล่ะ
สองสี่ เหลือหกหน่วย เอาไก่สุกแล้วพี่น้อง ตั้งนี่ซุปจนสุกกี่ขั้นสุกแล้วล่ะนี่ใกล้แล้วแล้ว ทาบักเขือทาบักเขือ แต่ว่ารสชาตินี่ซิมแล้วเรียบร้อย อร่อย มันจะซอยนิ้วใส่เด้อเสียบตรง อืม ซอยอันหน่วยเดียวกับซอย
ซอยๆกันตัว
สองหน่วยกับซอย
เอาก็สิว่าไร
โอ้สีเดียวเลยนะ
เอาก็สิว่าไรการอีหยังจังเห็นแดดก็ผัดกะเพราเครื่องใน
<laughs> เฮ็ดแนวใหม่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอัน เดี๋ยวแต่เสียเพิ่นซื้อมาแล้วว่า อันผู้ท่ากินกินหยังก็ได้ดอก เน่าบ่ด้วยนั่น
อืม
โอ้ปาดออกปาดออกเสียดาย
เดี๋ยว เออ
รายการ
ปาดหมองมันกินออกหมองมันแมงออก
รายการผัดกะเพราเครื่องในไก่
กะเพราเทียได้บ่มันกะเพราเทีย
เอา เออนั่นแหละ จิ้มเอา
ยางมาอีกแล้วเจ้ายังอีกนี่
เก็บตัวมาใส่ไหม มันสิบ่ทันได้กินง่ายเด้อเฮา
นั่งนั่ง
สุกๆเนี่ย
ใส่มะเขือครับพี่น้อง
แกนๆมาเลยนี่บักเขือ
เป็นหยังล่ะ
ยำยากกันเลย
ยำยากเดี๋ยวห้อนพร้อมแล้วมึง
แบบมันตอนจะมันจังกรอบ
มันห่อนมันห่อนอยู่แล้วแต่มันยำยากซื่อๆทั้งห่อนมันห่อนอยู่แล้ว
มันจังกรอบแม่
เอาได้ละบาดเขาก็ได้ละบาด
เอาอัน ตะหลิวมากดลง เก็บตรง
ยายยาย
ปิดฝาไว้เฮา เพิ่มไฟขึ้นเพิ่มไฟขึ้นแล้วก็ปิดฝาไว้
เพิ่มละ
เอา
ไก่เลี้ยวแล้วเด้อพี่น้องทาบะเขือซึกไอ้ซุกไฟมาเบิ่งอีกทีนึง
มันสุกสุกสุก
อีหยังวะแต่กล้องเว้าถือเว้าผิดเว้าผิดบ่ถืออยู่นี่
ใส่มันนี่ใส่น้ำกันมัน
เดี๋ยว
ทาบะเขือสุกก่อนเด้อพี่น้อง
บักเกลือสุกจังอันนี้ใส่โรยหน้า
ค่อยใส่โหระพา ค่อยเป็นอันเสร็จสิ้นขาจะข้าวพี่น้อง อ่าบะเขือสุกแล้วพี่น้อง โหระพาลงเด้อ
นี่นะครับ ลงมากับพริก
กับบักพริก นิดหน่อย มักพริกนิดหน่อย
มื้อนี้ขาดอย่างเดียว
พริกเล็กหน่อยครับพี่น้องลงไป
ใบมะกรูด
นี่ กดกดเลย
บาทบาทแต่อยู่นี่มีใบมะกรูด เลยบ่ได้ซื้อมา
มะกรูดบ่เป็นหยังดอกไม่ต้องใส่ก็ได้
แต่บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวผู้มัก
ชอบก็ชอบ
เอาปิด ปิดหม้อเชฟโต้ ปิดหม้อปิดหม้อบ่แม่นปิดฝาให้ปิดหม้อ
ปิดหม้อได้แบบ
ปิดไฟหม้อปิดไฟหม้อ
ไปอ่ะ จ่อเอ้ย
ปิดฝาก็สิบอกปิดฝาแล้วว่าเสียบไว้เนาะ
เนี่ย
เออพี่น้องมื้อนี้เมนูเฮาก็
ไหลของพ่อ
แกงเขียวหวานไก่
เอาเอาก้นอันอันที่บอกว่าดวดวะ
เพื่อพี่น้องเด้อ
แม่นวะ
เป็นตาแซ่บบ่พุ่นน่ะ ยังได้เซฟสั้น
ด่าพ่อมึง
คือบ่ คือเนาะ ในการในการเมนูเฮานี่มื้อนี้ เป็นเมนูใหม่เด้อพี่น้องสุเทื่อที่ ผัดทอด ทอดปลาแห้งเนาะ ส่วนมากกับผัดหรอว่าผัดต้ม ผัดต้ม นี่นี่เป็นแกงเขียวหวานไก่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ส่อง ครัวบ่าวชาน บ้านเมืองเตย ครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ